วันนี้ <coughs> สำหรับใครนะครับที่มองหา พัดลม มือถือนะครับพัดลมมือถือสำหรับตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่ ชอบเล่นเกมหนักๆกราฟิกสูงๆแล้วเครื่องร้อนเครื่องกระตุกนะตัวนี้ช่วยได้ดีนะครับเพราะว่า เดี๋ยวผมดูให้ให้ดูตัวสินค้ามันช่วยได้ยังไงนะครับ แพ็กเกจที่เขาแพ็คมาในกล่องก็จะประมาณนี้ครับสวยงามนะ เปิดออกมานะครับ ข้างในก็จะมีตัวพัดลมนะครับ สายชาร์จนะครับไอ้ไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้ไม่ไม่ไม่มีสายชาร์จนะตัวนี้ไม่มีสายชาร์จตัวนี้จะใช้การใช้วิธีการเสียบ ผ่าน ยู เอส บี ตัวนี้นะครับเข้าอะแดปเตอร์ที่ชาร์จโทรศัพท์หรือ power bank ได้นะครับ แล้วก็ จะมี แผ่นตัวนี้ เป็นแผ่นแม่เหล็กนะครับยึดกับตัวโทรศัพท์นั่นเองนะครับ หรือถ้าใครไม่อยากยึดแม่เหล็กใส่โทรศัพท์ให้เรา หาตัวนี้มานะครับตัวนี้มา เดี๋ยวผมจะ ทิ้ง ตะกร้าไว้ให้ด้านล่างนะครับตัวหนีบหนีบนะครับมันจะเป็นลักษณะ แบบนี้ นะครับแบบนี้ และมันมีความสำคัญคือ สามารถใช้ ต่อเข้าไปกับขาตั้งเพื่อเอาไว้ไลฟ์สดได้นะครับขาตั้งต่อจากตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะ เรามาดูความเย็นของพัดลมตัวนี้กัน เสียบ Type C นะครับเข้าไปนะ เสร็จแล้วเสียบ power bank นะครับ ตัวพัดลมจะหมุนทันทีนะ แล้วไฟจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆสามารถกดปุ่มตรงนี้ ค้างไว้นะครับเพื่อปิดไฟได้นะ อ่ะปิดไฟได้นะครับกดเปิดได้ กดค้างนิดนึง อ่ะแล้วไฟก็จะเปลี่ยนสีวนไปเรื่อยๆตอนนี้ผมรู้สึกถึงความเย็นเลยนะครับเหมือนเครื่องทำความเย็นเลยนะ ตรงนี้โอ้โหเหมือน ดู เป็นไอน้ำเลย นะครับเป็นไอน้ำเลยนะครับแบบเย็นเหมือนแบบ เหมือนเหมือนแอร์เลยนะฮะเหมือนแอร์เลยนะครับตรงนี้นะ ก็ สามารถ ใส่กับโทรศัพท์เราผ่าน ผ่านไอตัวแม่เหล็กก็ได้ นะครับหรือ จะใช้ไอตัวหนีบก็ได้ที่ผมแนะนำนะครับตรงนี้ หนีบเข้าไปยึดไว้นะครับ กับโทรศัพท์แน่นอน เย็นชัวร์ตัวนี้นะฮะเย็นชัวร์นะครับ แต่จะเสียงดังนิดนึงตัวนี้จะเสียงดังนิดนึงนะครับโอเค ลองไปใช้กันดูสำหรับใครที่เล่นเกมหนักๆเลยกราฟิกสูงๆแล้วเครื่องร้อนกระตุกอะไรพวกนี้ผมว่าช่วยได้นะลองดู